ราชบุรีFC เปิดบ้านเอาชนะนัมดินห์ FC ตัวแทนจากเวียดนาม ในศึกฟุตบอล ACL 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ก่อนเกม ราชบุรีมีเงื่อนไขคือ ต้องเอาชนะผู้มาเยือนให้ได้ผลต่าง 2 ประตูขึ้นไป จึงจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ เกมเป็นไปอย่างสนุกและตื่นเต้น และก็เป็นราชบุรีที่ทำได้ตามเป้าหมาย ยิง 2 ประตูรวดช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โดยซิดเคลยิงประตูความหวังในนาทีที่ 90 บวก 2 และอิกซานยิงปิดกล่องในนาทีที่ 90 บวก 5 จบเกม ราชบุรี FC เอาชนะนัมดินห์ FC ไปได้ 2 ประตูต่อ 0 พลิกขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม มีลุ้นเข้ารอบ 99% ตอนนี้ราชบุรีมี Head to Head เท่ากับนัมดินห์ แต่ลูกได้เสียราชบุรีดีกว่า โดยมีผลต่างที่บวก 9 ประตู และนัมดินห์ลบ 2 ประตู นัดสุดท้ายราชบุรีต้องไม่แพ้มากเกินไป เช่น ไม่แพ้ 4-5 ลูก และลุ้นให้นัมดินห์ไม่ถล่มอีสเทิร์นแบบโลกแตก 7-8 ลูก เท่านี้ราชบุรีจึงจะได้เข้ารอบ โดยนัดสุดท้ายของรอบนี้ ราชบุรีจะออกไปเยือนกัมบะโอซาก้า และนัมดินห์จะเปิดบ้านรับอีสเทิร์นในวันที่ 11 ธันวาคม 2568